บทเรียนที่ หก Capital Budgeting การตัดสินใจลงทุน หัวข้อหลักที่ หนึ่งถึงสาม สำหรับบทเรียนนี้จะเป็นการอธิบายถึงความสำคัญของการตัดสินใจลงทุน ประเภทของโครงการต่างๆ และขั้นตอนในการวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจในการลงทุน หัวข้อหลักที่ สี่ จะเป็นเทคนิคการคำนวณ เพื่อนำผลของตัวเลขที่ได้มาใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุน การตัดสินใจลงทุนมีความสำคัญอย่างมากสำหรับธุรกิจ เพราะผลที่เกิดจากการตัดสินใจลงทุนจะไม่ใช่ผลที่เกิดขึ้นภายในระยะสั้น จะเป็นผลที่เกิดขึ้นที่จะนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจในระยะยาว งบประมาณที่ใช้ในการลงทุนนั้นปกติจะเป็นเงินก้อนใหญ่ จึงจำเป็นจะต้องมีเวลาในการเตรียมหาเงินให้เหมาะสม การวางแผนและการหาจังหวะสำหรับการลงทุนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าตัดสินใจผิดพลาดไปอาจจะทำให้เสียโอกาสทางธุรกิจได้ ประเภทของโครงการต่างๆสำหรับการลงทุนอาจจะพิจารณาเป็นลักษณะของโครงการที่เป็น replacement project การลงทุนสำหรับโครงการใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อทดแทนโครงการเก่า อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อการขยายงาน expansion project หรืออาจจะเป็นโครงการที่ลงทุนเพื่อดูแลชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม เช่น environmental project สำหรับประเภทของโครงการที่จะพิจารณาในบทเรียนนี้จะแบ่งออกเป็น mutually exclusive project ลักษณะของโครงการประเภทนี้ถ้ามีการลงทุนในโครงการใดโครงการหนึ่ง อีกโครงการหนึ่งอาจจะถูกปฏิเสธได้ เนื่องจากธุรกิจมีทรัพยากรไม่เพียงพอ เช่นมีเงินทุนจำกัด หรือมีงบประมาณในการลงทุนจำนวนจำกัด สำหรับโปรเจกต์ที่เป็นประเภท Independent Project เป็นโครงการที่มีอิสระต่อกัน ในกรณีนี้บริษัทสามารถตัดสินใจลงทุนในหลายโครงการได้ เพราะการตัดสินใจลงทุนในโครงการใดโครงการหนึ่ง จะไม่มีผลกระทบกับอีกโครงการหนึ่ง ตราบใดที่โครงการนั้นให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า และธุรกิจนั้นมีเงินทุนเพียงพอ หัวข้อที่ สาม เป็นการอธิบายถึงขั้นตอนการวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจลงทุน จะประกอบไปด้วย หก ขั้นตอนย่อย เริ่มตั้งแต่การคำนวณเงินทุนของโครงการ การประมาณการ และการพิจารณาถึงความเสี่ยงของกระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุน การกำหนดอัตราผลตอบแทน ซึ่งนำมาสู่การคำนวณมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสด และในขั้นตอนสุดท้ายเป็นการเปรียบเทียบต้นทุนของโครงการ กับมูลค่าปัจจุบันรวมของกระแสเงินสดที่ได้รับจากการลงทุน เรามาดูรายละเอียดกันครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เป็นการพิจารณา Project Cost หรือมูลค่าเงินลงทุนของธุรกิจ ในที่นี้เราจะพิจารณาเป็นมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่บริษัทต้องจ่ายเพื่อลงทุนในธุรกิจ จึงเป็น present value ของ cash outflow เงินลงทุนอาจจะพิจารณาในส่วนของรายละเอียด เช่นถ้ามีการลงทุนในเครื่องจักรอุปกรณ์ เราจะมีการบวกค่าขนส่ง และบวกค่าติดตั้ง เพื่อให้เครื่องจักรพร้อมใช้งาน ถ้าต้องมีการประเมินหรือจ้างผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็จะบวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของเงินลงทุนทั้งหมด ในขั้นตอนที่ หนึ่ง จึงเป็นการคำนวณเงินลงทุนทั้งหมดสำหรับแต่ละโครงการ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพิจารณาโครงการที่เป็นการลงทุนทดแทนหรือ replacement project บริษัทจะมีการลงทุนซื้อรถบรรทุกคันใหม่ ในราคาคันละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท รถคันเก่ามีมูลค่าทางบัญชีเหลืออยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่สามารถขายได้ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท จึงนำมาหักออกจาก หนึ่งจุดแปด ล้านบาท สมมุติให้บริษัทเสียภาษีในอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายรถยนต์คันเก่า หนึ่งแสน บาท นำมาคูณกับอัตราภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจึงต้องชำระภาษีที่เกิดจากกำไรจากการขายรถยนต์คันเก่า สามพัน บาท ซึ่งจะต้องนำ สามพัน บาท มาหักออกจาก หนึ่งแสนสามหมื่น บาท นำตัวเลขทั้ง สาม รายการมาเน็ตรวมกัน จะคิดเป็นเงินลงทุนทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท สำหรับโครงการใหม่ที่บริษัทจะลงทุน บริษัทอาจจะต้องมีการกันเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้สำหรับเป็นเงินทุนหมุนเวียน เช่น บริษัทอาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มในวัตถุดิบ เพื่อรองรับการผลิตที่เพิ่มขึ้น เมื่อมีรายการทางการขายเกิดขึ้น และการขายนั้นเป็นการขายเชื่อ บริษัทจึงมีบัญชีลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น ทั้งบัญชีลูกหนี้การค้าและบัญชีสินค้าคงคลังถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน บริษัทควรจะมีการกันเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้หมุนเวียน เพื่อรองรับการผลิตและการขายเชื่อในระยะเริ่มต้น ในกรณีที่บริษัทได้เครดิตทางการค้าจากเจ้าหนี้การค้า บริษัทสามารถนำเครดิตทางการค้าส่วนนี้ ซึ่งถือเป็นหนี้สินหมุนเวียน บริษัทสามารถนำหนี้สินหมุนเวียนมาหักออกจากสินทรัพย์หมุนเวียน เพื่อคำนวณเงินในส่วนที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุนในแต่ละโครงการ ซึ่งเงินลงทุนในส่วนนี้จะสามารถกลับคืนมาเมื่อสิ้นสุดอายุโครงการ ตัวอย่าง บริษัทต้องการเงินทุนไว้หมุนเวียนเพื่อซื้อวัตถุดิบ สองแสน บาท สำหรับการขายเชื่อในเบื้องต้นจะมีมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นบริษัทควรกันเงินทุนหมุนเวียนสำรองไว้ตั้งแต่ต้น สามแสนสองหมื่น บาท แต่เนื่องจากว่าบริษัทจะได้รับเครดิตทางการค้าจากเจ้าหนี้การค้า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จึงนำเงิน สามแสนสองหมื่น บาท มาเน็ตหรือหักออก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ได้เป็นเงินทุนหมุนเวียนที่บริษัทจะต้องกันสำรองไว้สำหรับช่วงเริ่มต้นธุรกิจ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งเงินในส่วนนี้จะต้องรวมบวกในกระแสเงินสดของโครงการในปีที่ศูนย์หรือ present value ของ cash outflow ในปีที่ศูนย์ ขั้นตอนที่สองเป็นการคำนวณผลประโยชน์ที่ได้รับจากการลงทุนในโครงการ เราจะสามารถมองได้ในลักษณะของงบกำไรขาดทุน คือนำยอดขายที่คาดว่าจะเกิดขึ้น หักด้วยค่าใช้จ่าย หักด้วยค่าเสื่อมราคา ก็จะได้กำไรที่มาจากการดำเนินงานหรือ operating profit earning before interest and tax หักภาษีที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จะได้รับเป็นกำไรสุทธิ กระแสเงินสดจะถูกคำนวณเป็น after tax cash flow สำหรับคำว่าส่วนเพิ่มหรือ incremental คือกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการใหม่ เราจะไม่นำกระแสเงินสดที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจก่อนที่จะมีโครงการใหม่เข้ามาร่วมคำนวณ จึงพิจารณาเฉพาะที่เป็น incremental cash flow เมื่อได้ประมาณการกำไรสุทธิแล้ว ให้นำมาบวกค่าเสื่อมราคาซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดกลับเข้าไป เราก็จะได้กระแสเงินสดสุทธิที่มาจากการลงทุนในโครงการใหม่ ถือเป็น after tax incremental cash flow ที่เกิดจากการลงทุนในโครงการใหม่ ขั้นตอนที่สามเป็นการพิจารณาความเสี่ยงของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับ ในขั้นตอนที่สามนี้จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ไม่ได้กล่าวถึงในบทเรียนที่หกนี้ ขั้นตอนที่สี่เป็นการกำหนดอัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุน หรือ required rate of return อัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุน K อาจกำหนดโดยใช้อัตราผลตอบแทนแบบไม่มีความเสี่ยง risk free rate บวกกับส่วนเพิ่มของอัตราผลตอบแทนเพื่อชดเชยความเสี่ยง risk premium รายละเอียดของการคำนวณต้นทุนเฉลี่ยของเงินทุน หรือ weighted average cost of capital จะอยู่ในบทเรียนที่เจ็ด สำหรับสองขั้นตอนสุดท้ายเป็นการหามูลค่าปัจจุบันของเงินในอนาคต Discounting Future Cash Flow เพื่อให้เป็นมูลค่าปัจจุบัน จึงเป็นมูลค่ารวมของกระแสเงินสดรับที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนในโครงการ และขั้นตอนสุดท้ายให้นำมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่จะได้รับจากการลงทุนในโครงการ มาเปรียบเทียบกับต้นทุนของโครงการ Present value of cash inflow เปรียบเทียบกับ present value of cash outflow หัวข้อที่ สี่ จะอธิบายถึง Capital Budgeting Techniques หรือเทคนิคเพื่อที่นำมาใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนของโครงการ ประกอบไปด้วยวิธีการคิดแบบง่ายๆ คือการคำนวณระยะเวลาคืนทุน payback period และการคำนวณโดยการคิดมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดในอนาคต discounted cash flow เมื่อได้มูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดในอนาคต จึงนำไปเปรียบเทียบกับมูลค่าของเงินลงทุน เพื่อประกอบการตัดสินใจ เทคนิคเหล่านี้ประกอบไปด้วย discounted payback period N P V Net Present Value P I profitability index และ I R R Internal Rate of Returns ตัวอย่างบริษัทต้องการพิจารณาโครงการลงทุน สอง โครงการ ทั้งสองโครงการมีมูลค่าเงินลงทุนเท่ากันคือ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งสองโครงการมีอายุในการดำเนินงานเท่ากับ สี่ ปี ซึ่งโครงการที่ หนึ่ง มีกระแสเงินสด ประกอบไปด้วยกระแสเงินสดรับในปีที่ หนึ่ง หกพันห้าร้อย ปีที่ สอง และปีที่ สาม สามพัน ปีที่ สี่ หนึ่งพัน สำหรับโครงการที่ สอง มีกระแสเงินสดรับในแต่ละปีเท่ากันทุกงวด คือปีละ สามพันห้าร้อย อัตราผลตอบแทนที่บริษัทต้องการจากการลงทุนในทั้งสองโครงการนี้เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะมาใช้ Capital Budgeting Techniques เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าควรจะลงทุนในโครงการใด วิธีแรกเป็นการคิดแบบง่ายๆ คือการคำนวณระยะเวลาคืนทุน Payback Period ทั้งสองโครงการมีมูลค่าเงินลงทุนเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ในโครงการที่ หนึ่ง สอง ปีแรกจะได้เงินกลับมาทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย บาท จึงขาดอยู่อีก ห้าร้อย บาท ซึ่งสามารถนำไปคำนวณเป็นสัดส่วนของกระแสเงินสดรับ สามพัน บาทในปีที่ สาม ระยะเวลาคืนทุนสำหรับโครงการที่ หนึ่ง จึงประกอบไปด้วยจำนวนเต็มคือ สอง ปี บวกกับสัดส่วนของเงินอีก ห้าร้อย บาท ซึ่งจะคำนวณเป็นสัดส่วนของเงินสดรับ สามพัน บาท ที่จะเกิดขึ้นในปีที่ สาม มีค่าเป็นสัดส่วนเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ระยะเวลาคืนทุนสำหรับโครงการที่ หนึ่ง จึงเท่ากับ สองจุดหนึ่งเจ็ด ปี สำหรับโครงการที่ สอง เงินสดรับที่เกิดขึ้นใน สอง ปีแรกมีมูลค่าเท่ากับ เจ็ดพัน จึงขาดอยู่อีก สามพัน ซึ่งจะนำไปคำนวณเป็นสัดส่วนของเงินสดรับในปีที่ สาม ระยะเวลาคืนทุนสำหรับโครงการที่ สอง จึงเท่ากับจำนวนเต็ม สอง ปี บวกกับสัดส่วนของเงิน สามพัน ซึ่งจะเป็นกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในปีที่ สาม ทั้งหมด สามพันห้าร้อย คิดเป็นทศนิยมเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก รวมเป็นระยะเวลาคืนทุนสำหรับโครงการที่ สอง สองจุดแปดหก ปี การคำนวณ payback period นั้นสามารถใช้เส้นแบ่งเวลาหรือ timeline ประกอบได้ โครงการที่ หนึ่ง จะมีระยะเวลาคืนทุนประมาณ สอง ปีต้นๆ ขณะที่โครงการที่ สอง ระยะเวลาคืนทุนเกือบ สาม ปี สำหรับเกณฑ์ในการตัดสินใจ จะนำระยะเวลาคืนทุนที่คำนวณได้จากโครงการที่ หนึ่ง และโครงการที่ สอง ไปเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่บริษัทได้ตั้งไว้หรือ target payback period เช่น ถ้าบริษัทมีการกำหนดระยะเวลาคืนทุนของโครงการไว้ที่ สาม ปี โครงการที่ หนึ่ง และโครงการที่ สอง จึงน่าลงทุนทั้งสองโครงการ ถ้าบริษัทมีเงินทุนจำกัด โครงการที่ หนึ่ง จึงน่าสนใจกว่า หรือว่าโครงการทั้งสองเป็น mutually exclusive project คือบริษัทต้องเลือกลงทุนในโครงการใดโครงการหนึ่ง บริษัทจึงควรลงทุนในโครงการที่ หนึ่ง เพราะได้รับเงินคืนทุนได้เร็วกว่า ในกรณีที่เป็น Independent Project และบริษัทมีเงินทุนเพียงพอ บริษัทสามารถลงทุนได้ทั้งสองโครงการ เพราะอยู่ภายใต้เกณฑ์ของระยะเวลาคืนทุนคือ สาม ปี ข้อดีของการคำนวณแบบ Payback Period นั้น คือง่ายต่อการคำนวณและง่ายต่อการทำความเข้าใจ แต่ข้อเสียคือการไม่คำนึงถึงมูลค่าของเงินตามเวลา มูลค่าของเงิน หนึ่งพัน บาท ในปีที่ สี่ ของโครงการที่ หนึ่ง และมูลค่าเงิน สามพันห้าร้อย บาท ในปีที่ สี่ ของโครงการที่ สอง นั้น มีมูลค่าไม่เท่ากับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่ต้องใช้ลงทุนในโครงการทั้งสองในปีที่ ศูนย์ หรือณปัจจุบัน การไม่คำนึงถึงมูลค่าของเงินตามเวลาหรือ time value of money จึงเป็นข้อเสียที่สำคัญของการคำนวณแบบ payback period ข้อเสียที่สำคัญอีกข้อหนึ่งของการคำนวณระยะเวลาคืนทุน คือการไม่คำนึงถึงกระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นหลังจากระยะเวลาคืนทุน ตัวอย่างเช่น โครงการที่ หนึ่ง มีระยะเวลาคืนทุนประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด ปี เมื่ออยู่ภายใต้เกณฑ์ที่ใช้ในการกำหนดการตัดสินใจ คือภายใน สาม ปี วิธี Payback จะไม่ได้มีการคำนึงถึงกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นหลังจากระยะเวลาคืนทุน เท่ากับว่าเราไม่ได้พิจารณาถึงกระแสเงินสดทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการลงทุนในโครงการที่ หนึ่ง เรื่องนี้ถือเป็นข้อเสียของวิธี Payback Period สำหรับการแก้ไขข้อเสียข้อที่ หนึ่ง คือการไม่คำนึงถึงมูลค่าของเงินตามเวลา เราสามารถแก้ไขได้โดยวิธี Discounted Payback Period เป็นการคำนวณหามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดในอนาคต หลังจากนั้นจึงนำตัวเลขในคอลัมน์มูลค่าปัจจุบันมาคำนวณระยะเวลาคืนทุน ขั้นตอนที่ หนึ่ง แปลงมูลค่าของเงินในอนาคตให้เป็นเงินปัจจุบัน โดยใช้ Discount Rate เท่ากับอัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการหามูลค่าปัจจุบัน present value ของเงิน หกพันห้าร้อย บาท ที่ discount rate สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้ ห้าพันแปดร้อยสี่ บาท เงิน สามพัน บาทในปีที่สอง เป็นเงิน สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท และมูลค่าปัจจุบันของเงิน สามพัน บาทในปีที่สาม มูลค่าปัจจุบันของเงิน หนึ่งพัน บาทในปีที่สี่ หลังจากนั้นจึงนำตัวเลขในคอลัมน์มูลค่าปัจจุบันมาคำนวณระยะเวลาคืนทุน จะเห็นว่าในสองปีแรกได้รับคืนทุนมาประมาณ แปดพันสองร้อย บาท จึงเหลืออีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ที่จะนำมาคำนวณเป็นสัดส่วนกับมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับในปีที่สาม ระยะเวลาคืนทุนของโครงการที่หนึ่งจึงคำนวณได้ โดยนำตัวเลขจำนวนเต็ม สอง ปีแรก มาบวกกับสัดส่วนของเงิน หนึ่งพันแปดร้อยสี่ บาท ที่จะได้รับในปีที่สาม จากกระแสเงินสดที่เป็นมูลค่าปัจจุบัน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เป็นทศนิยมเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ ระยะเวลาคืนทุนของโครงการที่หนึ่ง จึงเป็น สองจุดแปดสี่ ปี เกือบถึง สาม ปี การคำนวณ discounted payback period สำหรับโครงการที่สอง ใช้เทคนิคเดียวกัน คือแปลงเงินในอนาคตให้เป็นมูลค่าปัจจุบันก่อน เงิน สามพันห้าร้อย บาท แปลงเป็นมูลค่าปัจจุบัน ทุกปี เพราะฉะนั้นระยะเวลาคืนทุนของโครงการที่สองจึงเกือบ สี่ ปี กำหนดให้เกณฑ์ที่จะใช้ในการตัดสินใจคือโครงการต้องคืนทุนภายในระยะเวลา สาม ปี ในกรณีนี้เราจะลงทุนได้เฉพาะโครงการที่หนึ่งเท่านั้น และควรปฏิเสธการลงทุนในโครงการที่สอง เทคนิคที่สาม การคำนวณหามูลค่าปัจจุบันสุทธิ Net Present Value ขั้นตอนในการคำนวณสำหรับหาค่า NPV จะเป็นการหามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับ นำมาหักด้วยมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดจ่าย เป็นที่มาของคำว่า Net Present Value คือทำเป็นมูลค่าปัจจุบัน Present Value แล้วนำกระแสเงินสดรับและจ่ายมาเน็ตกัน สำหรับ Discount Rate ที่ใช้ในการหามูลค่าปัจจุบันจะเป็นอัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ NPV ของโครงการที่หนึ่ง คือการหามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับที่เกิดขึ้นในอนาคตตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่ และนำมาเน็ตกับเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาทในปีที่ศูนย์ ได้ค่า NPV เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบแปด บาท การคำนวณตามหลักการ NPV จะสอดคล้องกับการหามูลค่าปัจจุบันตามวิธีที่สอง Discounted Payback เป็นการ discount กระแสเงินสดในอนาคตให้เป็นมูลค่าปัจจุบันเสียก่อน หกพันห้าร้อย เป็น ห้าพันแปดร้อย แปลง สามพัน ให้เป็นมูลค่าปัจจุบันในปีที่สองและปีที่สาม แปลง หนึ่งพัน ในปีที่สี่ให้เป็นมูลค่าปัจจุบัน นำมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับทั้งหมดมารวมกัน แล้วนำไปเน็ตกับเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาทในปีที่ศูนย์ เป็นที่มาของคำว่า net present value มูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปด บาท เน็ตกับเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาท ค่า NPV ของโครงการที่ หนึ่ง เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบแปด บาท สำหรับ NPV ของโครงการที่ สอง แต่ละปีประมาณการว่าจะมีเงินสดรับ สามพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สี่ ปี ที่ discount rate เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเสมือนการหาเงินรายงวดหรือ annuity มูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับชุดนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นำมาเน็ตกับเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาทณปีที่ศูนย์ ค่า NPV ของโครงการที่ สอง เท่ากับ หกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า บาท ตัวเลขนี้จะสอดคล้องกับคอลัมน์มูลค่าปัจจุบันของการคำนวณตามวิธี discounted payback period เป็นมูลค่าปัจจุบันของเงินสดรับ ที่เกิดจากการประมาณการกระแสเงินสด ปีละ สามพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สี่ ปี และได้นำมูลค่าปัจจุบันของเงินสดรับมาเน็ตกับมูลค่าเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาท ได้ค่า NPV เท่ากับ หกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า บาท เกณฑ์ที่ใช้ในการตัดสินใจตามหลักการของ NPV บริษัทจะลงทุนในโครงการที่มีค่า NPV เป็นบวก คือมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับมากกว่าเงินลงทุน บริษัทจะได้รับประโยชน์ส่วนเพิ่มจากการลงทุนในโครงการดังกล่าว หรืออาจจะกล่าวได้ว่ามีกำไรจากการลงทุนในโครงการ ในกรณีที่ค่า NPV เท่ากับ ศูนย์ มูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับจะเท่ากับมูลค่าของเงินลงทุน ในกรณีนี้ผู้เป็นเจ้าของถือว่าได้รับผลตอบแทนเข้ากับผลตอบแทนขั้นต่ำที่ได้คาดการไว้ สำหรับกรณีที่ค่า NPV ติดลบนั้นไม่ควรลงทุน จากตัวอย่างทั้งสองโครงการมีค่า NPV เป็นบวก โครงการที่ หนึ่ง เก้าร้อยหกสิบแปด บาท โครงการที่ สอง หกร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าทั้งสองโครงการนั้นเป็นโครงการที่เป็นอิสระต่อกัน และบริษัทมีเงินลงทุนเพียงพอ จึงสามารถลงทุนได้ในทั้งสองโครงการ เนื่องจากทั้งสองโครงการนั้นมีค่า NPV เป็นบวก ในกรณีที่ทั้งโครงการที่ หนึ่ง และโครงการที่ สอง เป็น mutually exclusive project ควรตัดสินใจเลือกลงทุนในโครงการใดโครงการหนึ่งเท่านั้น จึงควรลงทุนเฉพาะโครงการที่ หนึ่ง ในกรณีที่บริษัทมีเงินทุนจำกัด ถึงแม้ว่าทั้งสองโครงการจะเป็นอิสระต่อกัน บริษัทจึงควรเลือกลงทุนในโครงการที่ให้ค่า NPV สูงกว่า คือโครงการที่ หนึ่ง เทคนิคที่ สี่ เป็นการคำนวณหา profitability index ดัชนีที่ชี้วัดกำไร วิธีนี้จะมีความคล้ายกับวิธี NPV คือให้นำมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับ present value of cash inflow และมูลค่าปัจจุบันของเงินลงทุน present value of cash outflow มาประกอบใช้ในการคำนวณ เปลี่ยนจากการนำมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดทั้งสองตัวมาเน็ตกัน หรือมาหักลบกัน เป็นการนำมาหาอัตราส่วน ให้ present value ของ inflow เป็นตัวตั้ง และหารด้วย present value ของเงินลงทุน ค่า พี ไอ ที่ได้จึงเป็นค่าดัชนี ไม่มีหน่วย กระแสเงินสดทั้งสองตัวนั้นเป็นมูลค่าปัจจุบัน จึงถือว่าได้มีการพิจารณาอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังจากการลงทุน K เพื่อใช้เป็น discount rate ในการหามูลค่าปัจจุบันแล้ว วิธีการคำนวณ โครงการที่ หนึ่ง ให้นำมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปด หารด้วยมูลค่าของเงินลงทุน พี ไอ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า โครงการที่ สอง ได้ค่า พี ไอ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หก เกณฑ์ในการตัดสินใจลงทุน บริษัทควรจะลงทุนในโครงการที่มีค่า พี ไอ มากกว่า หนึ่ง คือมูลค่าปัจจุบันของเงินสดรับที่ได้จากการลงทุน มีค่ามากกว่ามูลค่าปัจจุบันของเงินลงทุน ค่า พี ไอ ที่เท่ากับ หนึ่ง ขอแก้ไขตรงนี้เป็น หนึ่ง พี ไอ เท่ากับ หนึ่ง จึงเสมือนว่า มูลค่าปัจจุบันของประโยชน์ที่จะได้รับ เทียบเท่าเป็นอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่บริษัทต้องการ จึงสามารถลงทุนได้ ในกรณีที่ค่า พี ไอ น้อยกว่า หนึ่ง นั้นไม่ควรลงทุน การตัดสินใจโดยใช้เกณฑ์ พี ไอ ถ้าบริษัทมีเงินทุนเพียงพอจึงสามารถลงทุนได้ทั้งโครงการที่ หนึ่ง และโครงการที่ สอง กรณีที่ทั้งสองโครงการเป็น mutually exclusive คือต้องเลือกโครงการใดโครงการหนึ่ง จึงควรลงทุนในโครงการที่ หนึ่ง เพราะมีค่า พี ไอ ที่สูงกว่า ผลตอบแทนที่ได้รับมีมูลค่ามากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับเงินลงทุนที่ได้ลงทุนไป เทคนิคที่ ห้า การคำนวณ internal rate of returns หรือ IRR โดยหลักการแล้วค่า IRR คือค่า discount rate ที่ทำให้มูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับ เท่ากับมูลค่าของเงินลงทุน เป็นค่า K ที่ทำให้ NPV เท่ากับ ศูนย์ วิธีในการคำนวณค่า IRR สามารถใช้วิธี trial and errors กำหนดค่า K และแทนค่า K เข้าไปในสมการเพื่อหาค่า NPV จนกว่าค่า NPV จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เช่นในโครงการที่ หนึ่ง เริ่มต้นที่ค่า K เท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำค่า K สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาหามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดรับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นจุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งมีค่าใกล้เคียงหรือเกือบจะเท่ากับมูลค่าของเงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาท ค่า K สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จึงถือเป็นค่า IRR หรืออัตราผลตอบแทนแบบ IRR จากการลงทุนในโครงการที่ หนึ่ง ในโครงการที่ สอง อาจใช้วิธีเดียวกัน และคำนวณค่า K ได้เท่ากับ สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์ในการตัดสินใจเมื่อใช้วิธี ไอ อาร์ อาร์ ค่า ไอ อาร์ อาร์ ที่ได้จากการคำนวณนั้น เป็นอัตราผลตอบแทนที่ได้รับจากโครงการ จึงควรนำมาเปรียบเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่นักลงทุนต้องการจากการลงทุน อัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุนนั้น สามารถกำหนดได้โดยมีการพิจารณาถึงความเสี่ยงของโครงการหรือ Risk Premium บวกเพิ่มเข้าไปกับการลงทุนแบบที่ไม่มีความเสี่ยงหรือ Risk Free Rate อีกวิธีหนึ่งที่นิยมกันคือการคำนวณหาต้นทุนของเงินทุนของกิจการ Weighted Average Cost of Capital และใช้ต้นทุนตัวนี้เป็นตัวเลขอ้างอิงเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับอัตราผลตอบแทนที่ได้จากการคำนวณแบบ ไอ อาร์ อาร์ เกณฑ์ที่ใช้ในการตัดสินใจกำหนดให้ค่า K เป็นอัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุนในโครงการ ถ้าอัตราผลตอบแทน ไอ อาร์ อาร์ นั้นมากกว่าค่า K เราสามารถลงทุนในโปรเจกต์ได้ ถ้าอัตราผลตอบแทนแบบ ไอ อาร์ อาร์ นั้นน้อยกว่าค่า K คือมีค่าน้อยกว่าอัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุนในโครงการ เราควรปฏิเสธการลงทุนในโครงการนั้น ในกรณีที่ค่า ไอ อาร์ อาร์ นั้นเท่ากับค่า K ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการจะได้รับผลตอบแทนเทียบเท่ากับอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่ต้องการจึงสามารถลงทุนได้ ตัวอย่างการคำนวณค่า ไอ อาร์ อาร์ บริษัทต้องการใช้เงินลงทุนทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โครงการนี้มีอายุ สาม ปี กระแสเงินสดรับในปีที่หนึ่งเท่ากับ ห้าหมื่น บาท ปีที่สอง สี่หมื่น บาท และ สี่หมื่นแปดพัน บาทในปีที่สาม บริษัทมีต้นทุนของเงินทุนเท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้คำนวณหาอัตราผลตอบแทนที่จะได้รับจากการลงทุนในโปรเจกต์นี้ เราจะลงทุนในโครงการนี้ถ้าค่า ไอ อาร์ อาร์ ที่คำนวณได้นั้นมีค่ามากกว่าต้นทุนของเงินทุน คือ ไอ อาร์ อาร์ มากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการทดลองแบบ trial and errors เราสามารถกำหนดค่า K เบื้องต้น เช่นกำหนดที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดในอนาคตได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เมื่อเทียบกับมูลค่าของเงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จะได้ค่า NPV เป็นลบ ตัวเลข สิบสองเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่ค่า ไอ อาร์ อาร์ เพราะค่า ไอ อาร์ อาร์ คือ discount rate ที่ทำให้ค่า NPV เท่ากับ ศูนย์ ในกรณีที่มีการกำหนดค่า ไอ อาร์ อาร์ เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่ามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดอนาคตเข้าใกล้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เมื่อมีการทดลองที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้มูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดอนาคตเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มานิดหน่อย เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าค่า ไอ อาร์ อาร์ ของโปรเจกต์นี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นการคำนวณโดยเครื่องคิดเลขทางการเงินหรือ Excel จะได้ค่า ไอ อาร์ เท่ากับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนของเงินทุนที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ควรลงทุนในโครงการนี้ โดยปกติแล้วโครงการใดที่มีค่า NPV เป็นบวก มักจะมีค่า ไอ อาร์ อาร์ ที่สูงกว่าต้นทุนของเงินทุน สรุปเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจลงทุน เราสามารถลงทุนในโครงการที่มีค่า NPV มากกว่า ศูนย์ ค่า IRR ที่มากกว่าต้นทุนของเงินทุน ค่าดัชนี profitability index ที่มากกว่า หนึ่ง และค่า payback period ที่อยู่ภายใต้เป้าหมายระยะเวลาคืนทุนที่ได้กำหนดไว้ ในทางตรงกันข้าม โครงการที่ไม่ควรลงทุนคือโครงการที่มีค่า NPV เป็นลบ ค่า IRR ที่น้อยกว่าต้นทุนของเงินทุน ค่า profitability index ที่น้อยกว่า หนึ่ง และระยะเวลาคืนทุนที่มากกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่ได้กำหนดไว้ ขอบคุณครับสำหรับเนื้อหาในบทเรียนที่ หก อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะครับ